เพื่อวันนี้เป็นนายจะมากินส้มตำโชว์นะ
เกมนี้นี่มันก็สะใจดีเหมือนกันครับ
นี่อ่ะ กินไง อือหือ เอาโอ้โห แซ่บปะ แซ่บ
น่าจะปะ
แม่ก็กินโชว์เหมือนกันแป๊บหนึ่ง นี่นะ วิธีการกินนะเหมือนแบบ กินแบบแถวบ้านอ่ะ นี่ทำอย่างนี้แล้วก็
สมัยเด็กแม่ก็เป็นอย่างนี้
กินเหมือนกับแม่เป็นเด็กเลย
ย้อนวัยมาเลย แม่เหมือนย้อนวัยมาเลยอะ
ส้มตำอร่อย ของชอบ ของชอบแม่เลย กินโชว์ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้านนี้เขานึ่งแบบเหนียวเหนียวมากๆใช่ใส่ไก่เข้าไปด้วย
แล้วก็ไก่ แม่
คนเพชรยังไงกินส้มตำ
แม่หนูเป็นลูกครึ่งอีสานด้วยลูกครึ่งเพชรด้วยอ่ะ
เนอะ
แม่เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง แม่ก็ตักมาเหมือนกัน รอข้าวเหนียวด้วย
นี่ไงข้าวเหนียว
อ่ะชม
จึ๊บ แซ่บ แต่แม่ชอบกินถั่ว
น่าจะถั่วเลย
ถั่วเนี่ยถั่วอร่อย ลองกินไหม กินเส้นมะละกอ อร่อย จิ้มน้ำ แบบนี้ แล้วก็
จิ้มน้ำใส่ส้มตำ
ใช่เลยแบบนั้นเลยนี่ก็เช็ดมือตรงนี้ก็ได้ใช่ อร่อย จิ้มน้ำแล้วก็ อันนี้คือมะเขือเทศ
แม่
ครับ
ลองสมุนไพร นี่เป็นท
อื้อหือ ตำข้าวเหนียวตำ
อ๋อ
เก่ง
เป็นแต่อร่อย
อืม กินคู่กับไก่ย่างอร่อย ไก่ย่างไม่มีเราก็เลยซื้อไก่ทอดมา
ไก่ทอดมันก็เหมือนแหละแค่กรอบเฉยๆ มันจริงๆเพื่อนๆก็มองเห็นแม่ อยู่เนี่ย หัวแม่
อืม อือหือ
แม่
หืม
ไก่นั้นมันไม่ใช่ไก่ทอดหรอก
เขาเรียกไก่ทอดหน้าโรงเรียน
ไม่ใช่ ไก่เอามาชุบแป้งทอดแล้วก็ลงกระทะ
อืม
ป้อนคำหนึ่ง
อือหือ อืม อร่อยมาก
อร่อยกว่าเดิมเพราะหนูป้อน